คุณเชื่อเรื่องเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนหรือไม่ คำคำนี้เป็นคำที่ใช้ได้จริง และไพ่ใบนี้ก็กำลังมาบอกคุณว่า แสงพลังแห่งความคิดของคุณ เมื่อใดที่ก่อกำเนิดกับความคิดที่คุณต้องการที่อยากจะปลุกพลังให้ความคิดของคุณนั้น มีพลังที่สามารถที่จะคิดอะไรแล้วดึงดูดในเรื่องนั้นจริง มาดูการนำทางของไพ่ชุดนี้ว่าการนำทางนี้จะเป็นการนำทางอย่างไร โอ้โห เขาเรียกว่าเป็นกำแพงเนาะ แล้วกำแพงนี้ก็ถูกเจาะให้คุณได้มองออกไปอย่างโลกกว้าง นั่นคือหมายถึงอะไร คุณต้องทลายกำแพงความคิดที่มันอาจจะปิดกั้นความคิดของคุณ เพียงแค่คุณอาจจะคิดแค่เรื่องเรื่องนี้ แต่คุณไม่คิดที่จะทะลุออกไปจากความคิดนั้นให้มันไกลออกไป และนี่ก็คือเป็นสิ่งที่คุณจะต้อง release self limit limiting belief นะคะ ก็คือคุณจะต้องเชื่อมันแบบเรียกว่าคุณจะต้องปล่อยความเชื่อของคุณแบบสุดจิตสุดใจอะ ไม่มีข้อจำกัดในเงื่อนไขของความคิดของคุณเนี่ยค่ะ ไม่งั้นความคิดของคุณมันจะถูกตีกรอบ แต่เมื่อใดที่คุณต้องการที่อยากจะเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนเรื่องนี้มันจริง และนี่ก็คือเป็นไพ่พลังงานที่แม่หมอมาสื่อสารให้คุณแบบเรียลไทม์เช่นเคยเห็นไหมคะ การที่เรามีพลังแม้กระทั่งในวันเนี้ยที่แม่หมอมาเปิดคลิปน่ะเห็นไหมคะ พลังที่แม่หมอส่งลงไปกับไพ่ว่าคุณเชื่อเรื่องเกี่ยวกับเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนไหม แล้วไพ่ก็มาเปิดให้เห็นตรงหน้า เห็นไหมคะ ทุกคนมีพลังนะคะ แม่หมอกำลังบอกว่าโลกของเราเนี่ยล้วนแล้วก่อกำเนิดมาจากพลังงานดินน้ำลมไฟ ที่จะทำให้เกิดมวลพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นการที่พลังงานดินน้ำลมไฟ สร้างโลก สร้างพื้นดิน สร้างต้นไม้นะคะ แล้วก็พลังงานของแสงอาทิตย์ก็ก่อกำเนิดให้สามารถที่จะมีไฟฟ้าใช้ด้วยพลังแสงอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม น้ำก็เกิดกลายเป็นทำให้เกิดลม ถ้าทิศทางแหล่งน้ำนั้นมีน้ำที่มากปริมาณมากพอ บริเวณพื้นดินนั้นมันก็ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ มันจะได้รับพลังงานของน้ำที่ระเหยขึ้นมา เป็นไอแล้วก็ปะทะกับแรงลมก็เกิดความเย็น เห็นไหม ทุกอย่างเกิดจากพลังทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นพลังความคิดของคุณเนี่ยทรงพลังมากๆ เมื่อใดที่คุณไร้ข้อจำกัดของความคิด ทะลุกรอบกรอบความคิดของคุณมุ่งออกไปว่ามันฉันยังเชื่อนะว่ามันยังมีเรื่องนี้สามารถเกิดขึ้นจริงได้ และนี่ก็คือคุณจะต้องทลายความคิดของคุณ โอ้โห ไพ่ใบนี้ไม่ได้มาเหตุบังเอิญ แต่มาด้วยพลังงานล้วนๆ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องปล่อยพลังงานของคุณ แล้วไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียวและไม่รู้สึกนะ การที่คุณจะเชื่อมต่อกับจักรวาลได้นั้น หากใครที่เชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดหรือกฎแห่งพลังแห่งจักรวาล พลัง ในจิตของเราเนี่ยค่ะมันยิ่งใหญ่มากๆ เมื่อใดที่คุณส่งพลังจิตอันยิ่งใหญ่ของคุณบวกผนึกไปกับพลังความคิดของคุณเนี่ยแหละค่ะ มันจะสามารถทำให้คุณทะลุกับกรอบเดิมๆของคุณได้ และเมื่อใดที่คุณเชื่อแบบไม่มีข้อจำกัด พลังความคิดของคุณนี้มันจะเปลี่ยนคุณได้จริงไหม เห็นไหมคะ release นะคะ เมื่อใดที่คุณ release กับความคิดนั้น ความคิดของคุณมันจะพุ่งมาแบบเรียกว่า โอ้โห ความคิดที่ฉันปิดกั้นมาเนี่ย เมื่อฉันได้เปิดก๊อกท่อแห่งความคิดนั้น มันจะส่งคลื่นพลังงานไปอย่างรุนแรงมากๆนะคะ คุณจะเกิดความคิดสร้างสรรค์ เกิดโมเมนตัมอะไรหลายๆอย่าง ที่ทำให้ชวนให้คิด ชวนให้ฝัน ชวนให้รู้สึกว่าเรื่องราวที่ฉันกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของฉันนะ มันเกิดขึ้นจริงจากพลังที่เราสื่อออกไปนะคะ อ่ะดูซิเมื่อใดที่เราเกิดพลังงานโมเมนตัมนั้นได้แบบเปี่ยมล้นไปด้วยพลังแห่งความคิด ความเชื่อ แล้วก็วิสัยทัศน์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งพลังแห่งการสร้างสรรค์ของคุณ มันจะทำให้คุณได้ชุบชีวิตใหม่ นี่ เห็นไหมคะ คุณจะเริ่มเรียนรู้เรื่องราวเก็บสตอรี่ เก็บการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ในอดีตปัจจุบัน แล้วคุณก็ส่งผลมาในอนาคต คุณจะสร้างแผนที่ความคิดของคุณ ให้เปรียบเสมือนกับเป็นตำราชีวิตของคุณ เห็นไหมคะ นี่คุณกำลังสะท้อนไปยังตำราเล่มใหญ่ เล่มแห่งความคิดของคุณนั้น มันกำลังถูกรังสรรค์ กำลังถูกเขียนด้วยความคิดของคุณ ที่คุณไร้กรอบ คุณจะมีพลังแห่งความคิดที่จะออกนอกกรอบของคุณ กล้าที่จะแสดงออก แล้วก็กล้าที่จะเขียนเรื่องราวชีวิตใหม่ของคุณ และตอนนี้คุณกำลังจะเขียนเรื่องราวชีวิตใหม่อะไรของคุณ มาดูซิว่าไพ่ใบนี้เขาอยากจะให้คุณเขียนเรื่องราวชีวิตอะไร เป็นไพ่ที่มาทำให้คุณกระตุ้นอะไรบางอย่างกับเรื่องเรื่องนี้ และไพ่ใบนี้ก็กำลังมาบอกว่า เมื่อใดที่คุณเริ่มปลดปล่อยความคิด คุณอาจจะเหมือนกับว่าตอนนี้คุณอาจจะกำลังสันโดษ กำลังโดดเดี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังตามหากับเส้นทางชีวิตของคุณ ตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่เมื่อใดที่คุณเปิดก๊อกความคิดของคุณ เปิดพลังงานความคิดที่ให้มันออกนอกกรอบนะคะ คุณจะเริ่มเรียนรู้ใจตัวเอง คุณเริ่มจะกลับมาอยู่กับตัวเอง คุณจะเริ่ม หันหลังให้อดีตแล้วมองไปยังอนาคต คุณจะโอบกอดอนาคตอันกว้างใหญ่ไพศาลที่เรียกว่ามันมีเรื่องราวอะไรให้คุณได้มองเห็นมากมาย ท้องฟ้าที่มองไปไกลสุดขอบฟ้าก็ยังไม่รู้ว่ามันจะบรรจบที่ไหน แต่ในเมื่อใจของคุณรู้แล้วว่าโลกใบนี้มันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นคุณอยู่บนโลก ที่ยิ่งใหญ่ มันก็เปรียบเสมือนกับโลกพลังงานของคุณ มันก็ยิ่งใหญ่มากพอ เมื่อใดที่คุณมองไปไกลว่าสิ่งที่คุณต้องการที่อยากจะปลุกพลังความคิดของคุณให้มันกว้างใหญ่ไพศาล ทำให้ชีวิตของคุณมันแผ่ขยายออกไปได้ไกลเนี่ยค่ะ นี่ก็คือเป็นพลังงานที่คุณกำลัง กระจายความรู้สึกของคุณ มันจะถูกทำให้ ใจของคุณมันใหญ่ขึ้น และคุณรู้สึกว่า คุณสามารถที่จะสร้างเรื่องราวชีวิตใหม่ได้ และตอนนี้ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่คุณพร้อมที่จะเดินทางแล้วแหละ ใจของคุณนะมันพร้อมที่จะ move on ละ คุณกำลังไปสู่เส้นทางที่ดีกว่าเดิม และนี่ก็คือเป็นไพ่ที่กำลังมาบอกคุณว่า เมื่อใดที่คุณเปลี่ยนความคิด ชีวิตของคุณเปลี่ยนแน่นอนนะคะ